สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกหนึ่งตัวนะครับชื่อว่าทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตมาจากสารกึ่งตัวนำเหมือนกับไดโอดนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่มีความสำคัญมากนะครับถูกนำมาประกอบในวงจร อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมากมายนะครับทั้งใช้ในการควบคุม และก็ขยายกระแสไฟฟ้านะครับทรานซิสเตอร์ที่เราสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือจะมีสามขานะครับจะมีสามขา โอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของทรานซิสเตอร์นะครับรูปแบบของทรานซิสเตอร์ก็มีหลายๆแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้วัสดุในการผลิตนะครับอันนี้ก็เป็นแบบแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแบนนะครับส่วนนี้ก็เป็นตัว ครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลมนะครับก็มีสามขาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาดูอีกนะครับด้านนี้ก็จะมีทรานซิสเตอร์เขาบอกว่ามีสามขาทำไมตรงนี้มีแค่สองขานะครับก็คือสองขาตรงนี้ก็จะเป็น ขาที่หนึ่งขาที่สองแล้วก็ส่วนตัวถังเองก็เป็นขาที่สามนะครับทรานซิสเตอร์ก็จะมีเอกลักษณ์เป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีสามขานะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิดที่หนึ่งนะครับที่ NPN นะครับอันนี้เป็นเรียกตาม สารกึ่งตัวนำที่นำมาประกอบเป็นทรานซิสเตอร์นะครับมีสามขาก็มีขา ขา base นะครับขา B ขา Emitter ขา E นะครับแล้วก็ขา Collector นะครับก็เป็นขา C นะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการออกแบบนะครับออกแบบวงจรก็จะเป็นสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ขา B นะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์เหมือนไดโอดนะครับเป็นลูกศรชี้ออกนะครับมาที่ขา E นะครับแล้วก็ขา Collector อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนการทำงานของทรานซิสเตอร์นะครับ NPN เนี่ยนะครับ การที่เราจะสั่งให้ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานได้นะครับเราจะต้องจ่ายไฟฟ้าขั้วบวกให้กับ สาร P นะครับก็คือจ่ายไปทางขา B นะครับขา base แล้วก็นำขา Emitter เนี่ยไปต่อกับขั้วลบนะครับตรงนี้นะครับต่อขั้วลบอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ จุดของทรานซิสเตอร์ที่เราจะใช้สังเกตและให้ความสำคัญในการ พิจารณาในการออกแบบวงจรก็คือนะครับเราจะสนใจที่ขา B กับขา E นะครับ เราจะสนใจขา base นะครับขา B แล้วก็ขา Emitter ขา E นะครับสนใจสองขานี้ก่อนนะครับในการออกแบบวงจรนะครับแล้วก็ไปดูนะครับขา B เรามีสารประกอบสารกึ่งตัวนำอยู่ก็คือ ขาขา B นะครับขา B ก็มีสาร กึ่งตัวนำ ชนิด P นะครับ Type P นั่นเองนะครับสาร P ส่วนขา Emitter ก็มีสาร N นะครับก็นี่ P แล้วก็ N นะครับฉะนั้น การจะสั่งให้มันทำงานได้นะครับเราต้องจ่ายไฟบวกให้กับขา B ซึ่งมีสาร P อยู่นะครับส่วนขา Emitter ที่มีสาร N อยู่เราก็จะต่อกับไฟลบนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ B มีสารประกอบกึ่งตัวนำเป็น P จ่ายไฟบวกให้เขานะครับแล้วก็ Emitter มีสารเป็นสารกึ่งตัวนำเป็น N นะครับแล้วก็ต่อให้กับไฟต่อกับไฟลบนะครับ การต่อวงจรแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายไฟให้กับทรานซิสเตอร์แบบนี้ เราจะเรียกมันว่าการไบอัส ไบอัสตรงนะครับก็คือ forward bias นะครับเป็นการจ่ายไฟบวกให้กับสาร P ที่อยู่ที่ขา B นะครับ ส่วน การต่อขาลบแล้วก็ต่อที่สาร N ซึ่งอยู่ที่ขา Emitter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกชนิดนึงนะครับชนิดต่อไปก็เป็นชนิด PNP นะครับสลับกันทีนี้อ่ะขา B เราต่ออยู่กับสารกึ่งตัวนำที่เป็นชนิด N นะครับแล้วก็ขา Emitter ต่ออยู่กับสารกึ่งตัวนำที่เป็นชนิด P นะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการออกแบบวงจรนะครับก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเราจะสนใจที่ขา B กับขา E นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของการออกแบบวงจรก็จะมี ลูกศรอยู่ที่ขา E กับขา B นะครับตรงนี้ อ่า ทีนี้ในการออกแบบวงจรนะครับเราจะสั่งให้มันทำงานได้อย่างไรนะครับก็มาพิจารณาที่ขา B กับขา E เช่นเดิมนะครับขา B กับขา Emitter นะครับอ่าทีนี้มาดูที่ขา B นะครับต่ออยู่กับสารกึ่งตัวนำชนิด N นะครับแล้วก็ขา Emitter ต่อกับสารกึ่งตัวนำชนิด P นะครับ แล้วก็ทีนี้ชนิด N ก็ต้องการ ไฟที่เป็นขั้วลบนะครับส่วนชนิด P ก็ต้องการไฟที่เป็นขั้วบวกนะครับ การจ่ายไฟแบบนี้ จ่ายไฟบวกให้กับขา E แล้วก็จ่ายไฟ ลบให้กับขา B นะครับ การทำงานแบบนี้เราจะเรียกมันว่าการไบอัสกลับนะครับหรือ reverse bias นะครับ ก็เป็นการจ่ายไฟลบให้ขา N อ่าเป็นการจ่ายไฟลบให้ขา B นะครับ คือการเรียกการทำงานของทรานซิสเตอร์นะครับว่าไบอัสกลับหรือ ไบอัสตรงนั้นนะครับเราจะพิจารณาที่ขา B นะครับว่าเราจ่ายไฟชนิดไหนให้กับมันนะครับ การทำงานของทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นี้นะครับเราจ่ายไฟลบให้กับขา B ก็เท่ากับว่า เป็นการไบอัสกลับนะครับโอเคนะครับนี่เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการออกแบบวงจรของทรานซิสเตอร์ชนิด NPN พิจารณาที่ขา B นะครับว่าเราจ่ายไฟชนิดไหนให้กับมันนะครับเราจ่ายไฟ บวกให้กับขา P นะครับเราจะเรียกมันว่าไบอัสตรงนะครับ ส่วนทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะครับ ก็สัญลักษณ์การออกแบบวงจรก็เป็นอย่างนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่า เราจะใช้พิจารณาที่ขา B กับขา E ซึ่งมีลูกศรอยู่นะครับส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ B กับ E มีลูกศรอยู่เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ตรงนี้เราจ่ายไฟบวกให้กับเขานะครับลูกศรก็จะชี้ไฟก็จะผ่านมาที่ขา Emitter ได้ส่วนอันนี้นะครับเราจะจ่ายไฟลบให้กับขา B พิจารณาที่ขา B นะครับจ่ายไฟลบเราจะเรียกมันว่าไบอัสกลับนะครับด้านนี้จ่ายไฟบวกให้กับขา B เราจะเรียกว่าไบอัสตรง จ่ายไฟลบให้กับขา B เราจะเรียกว่าไบอัสกลับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู ตัวอย่างการทำงานของ ทรานซิสเตอร์กันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ วงจรจำลองการทำงานนะครับ นะครับมาดูวงจรการทำงานของทรานซิสเตอร์ชนิด NPN กันก่อนนะครับ จากภาพเราจะเห็นวงจรนะครับว่าขา B นะครับ ขา B ถูกต่ออยู่กับแหล่งจ่ายไฟ ดี ซี หนึ่ง นะครับห้าโวลต์นะครับขออนุญาตต่อตัวต้านทานไว้หนึ่งตัวนะครับเพื่อ จำกัดการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับยังไม่ทำงาน เเราจะสนใจที่ขา B และขา E นะครับขา B และขา E ตอนนี้ยังไม่ทำงานอ่ะเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะเห็นว่าทรานซิสเตอร์ทำงานได้แล้วนะครับมีไฟฟ้าไหลผ่านแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับที่ชื่อ ดี ซี หนึ่ง นะครับห้าโวลต์นะครับส่งผ่าน ตัวต้านทาน หนึ่ง เค นะครับหนึ่งกิโลโอห์มนะครับผ่านไปที่ขา B จากนั้นไบอัสตรงให้กับทรานซิสเตอร์นะครับโดยการจ่ายไฟบวกให้กับขา B นะครับแล้วก็เอาขา E ไปต่อกับขั้วลบนะครับขั้วลบของ แหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับทีนี้ ตอนนี้วงจรนี้ก็ทำงานได้แล้วนะครับ นี่เป็นการไบอัสตรงให้กับทรานซิสเตอร์ชนิด NPN นะครับเดี๋ยวเรามาดูทรานซิสเตอร์ชนิด PNP กันต่อนะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะครับสังเกตที่ขา B กับขา E นะครับเช่นเดิมนะครับ ขั้วบวกนะครับขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟฟ้า ดี ซี สาม นะครับห้าโวลต์นะครับ ผ่านไปที่สวิตช์นะครับแล้วก็มารอ อยู่ที่ขา E นะครับตอนนี้เรายังไม่เปิดสวิตช์ให้ทีนะครับส่วนนี้เราจะสั่งให้มันทำงานนะครับเราต้องจ่ายไฟบวกให้กับขา E นะครับโดยการจ่ายไฟบวกผ่านจากแหล่งจ่ายไฟฟ้า ดี ซี สาม นะครับผ่านสวิตช์นะครับเปิดนะครับอ่าทีนี้ นี่คือการไบอัสกลับนะครับไบอัสกลับนั่นคือหมายความว่าเราจะสังเกตที่ขา B นะครับว่าต่ออยู่กับแหล่งจ่ายไฟฟ้าที่เป็นขั้วลบนะครับเป็นการไบอัสกลับ reverse bias นะครับอ่าแบบนี้ ส่วนแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้ NPN เราจ่ายไฟบวกให้กับขา B ของทรานซิสเตอร์นะครับเราจะเรียกว่า forward bias นะครับ เช่นเดียวกันด้านนี้นะครับก็เป็น ขา B ต่ออยู่กับ แหล่งจ่ายไฟฟ้าที่เป็นขั้วลบนะครับเราจะเรียกว่า reverse bias นะครับ ผ่านไปสำหรับตัวอย่างการ สั่งให้ทรานซิสเตอร์ทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างการออกแบบวงจรอันนี้เป็นวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับเป็นวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจ่ายแหล่งจ่ายไฟฟ้าให้กับ วงจรก่อนนะครับตอนนี้ ทรานซิสเตอร์ยังไม่ทำงานเลยนะครับยังไม่ทำงานสักตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ เราจะสังเกตเห็นว่า ขา B ของทรานซิสเตอร์ ขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับต่ออยู่กับแหล่งจ่ายไฟบวกนะครับไล่กลับไปดูนะครับทีนี้เราลองเปิดนะครับ ทรานซิสเตอร์ก็จะถูก ก็จะทำงานแล้วนะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับทำงานแล้วนะครับแล้วก็ ผ่านมาที่ ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งกระแสไฟฟ้าต่อมายังทรานซิสเตอร์ตัวที่สองตัวนี้ นะครับแล้วก็ทรานซิสเตอร์ตัวที่สองตัวนี้ขยายสัญญาณส่งต่อมาที่ทรานซิสเตอร์ตัวที่สามตัวนี้สั่งให้มอเตอร์หมุนนะครับอ่านี่เป็นตัวอย่างการออกแบบวงจรนะครับ การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับอ่า เอาละครับเดี๋ยวเรามากลับมาสรุปกันนิดนึงนะครับ สรุปว่าการทำการจะสั่งให้ทรานซิสเตอร์ทำงานได้นะครับเราจะพิจารณาที่ขา B เป็นหลักนะครับขา B และขา E เป็นหลักโดยการโดยการสั่งให้ทรานซิสเตอร์ทำงานนั้นเราจะสั่งแบบไบอัสตรงหรือไบอัสกลับอยู่ที่ขา B นะครับว่าเป็น ต่ออยู่กับสารกึ่งตัวนำชนิดใดนะครับตอนนี้ขา B ของชนิด NPN เอ่อ NPN P อยู่ตรงกลางนะครับก็คือขา B นะครับต่ออยู่กับสารกึ่งตัวนำชนิด P ต้องการไฟบวกถ้าเราจ่ายไฟบวกให้กับทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วเราจะเรียกมันว่าไบอัสตรงนะครับอ่าส่วนทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะครับ N อยู่ตรงกลางนะครับอ่า N สารประกอบสารกึ่งตัวนำ N นะครับต้องการไฟลบนะครับ ถ้าเราต่อไฟลบให้กับขา B นะครับแล้วก็จ่ายไฟบวกให้กับขา P เรียบร้อย อ่าจ่ายไฟบวกให้กับขา E เรียบร้อยนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่าไบอัสกลับนะครับพิจารณาจากขา B นะครับว่าต่อไฟชนิดใดให้กับทรานซิสเตอร์นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของทรานซิสเตอร์นะครับและก็ชนิดของทรานซิสเตอร์นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ